สวัสดีครับ วันนี้เรามานำเสนอสื่อ Gen Z ไม่โกงชีวิตชิวๆของนายต้น จัดทำโดยนางสาวไพจิตร ลาน้อย นางสาวพิชญา เพชรศรีงาม นายธีรพล สืบมา และนายนนทพัฒน์ พันศรี ความเป็นมาในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นการเรียน การทำงาน หรือการใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่น เวลาถือเป็นทรัพยากรที่มีค่าและไม่สามารถหวนคืนกลับมาได้ การตรงต่อเวลาจึงเป็นพื้นฐานของความรับผิดชอบและการเคารพสิทธิของผู้อื่น อย่างไรก็ตามปัญหาการมาสายมักพบได้ทั่วไปทั้งในสถานศึกษาและสถานที่ทำงาน ซึ่งหลายคนอาจมองเป็นเพียงเรื่องเล็กน้อย แต่ที่แท้จริงแล้วการมาสายก่อให้เกิดผลเสียหลายด้าน เช่น การรบกวนผู้อื่น การเสียโอกาส และการบั่นทอนวินัยของตนเอง
วัตถุประสงค์ เพื่อการศึกษาการตรงต่อเวลาของตนเองและรู้จักวินัยในตนเอง เพื่อเผยแพร่ให้รู้จักการมีวินัยไม่เบียดเบียนเวลาของคนอื่น เพื่อให้เห็นความสำคัญของเวลา เครื่องมือ คอมใช้ในการทำ เอ ไอ ไอแพด ใช้ในการหาข้อมูล แคนวาใช้ในการตกแต่ง แบบสอบถาม ใช้ในการสำรวจความพึงพอใจในการนำสื่อไปลงยูทูบของสาขา และนำไปเผยแพร่ให้กับนักเรียนในชุมชนการเคหะท่าทราย จำนวน ยี่สิบ คน
ผลของการทำสื่อนะครับ รู้และเข้าใจเรื่องการโกงเวลาและวินัยของตนเอง ออกเผยแพร่ให้ความรู้กับนักเรียนชุมชนเคหะท่าทรายนะครับ ได้รู้จักการทำงานร่วมกันเป็นหมู่คณะ และได้รู้จักการใช้ เอ ไอ ในการสร้างสื่อการสอนครับ ข้อเสนอแนะนะครับ พัฒนาบุคลากรด้านการศึกษาให้มีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับหลักการมีวินัยในเรื่องการโกงนะครับ ปรับปรุงคุณภาพของการศึกษาทั้งในด้านเนื้อหาและวิธีการสอน เพื่อปลูกฝังให้ผู้เรียนมีความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับการโกงเวลาคนอื่น ซึ่งเป็นเงื่อนไขสำคัญสำหรับการใช้ชีวิตประจำวัน หาวิธีส่งเสริมการเรียนรู้เรื่องการโกงผ่านสื่อมวลชน รวมถึงการเพิ่มเวลาให้กับรายการที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับการฝึกพัฒนาคน และการพัฒนาสังคมครับ